ฮาลีฮาโล ทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีล ประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดหยังปันกินโน้วะติ นี่เลยค่ะ ได้หมูสามชั้นมานะคะ ได้ประมาณโลกว่าเลยเนาะ 7 ยูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 250 กว่าบาทนี่แหละจ้ะ อยู่ๆ ก็คิดอยากกินหมูกรอบนะคะ ก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินเองเนาะ อันนี้ก็สิลองเบิ่งนะคะ เป็นครั้งแรกที่สิเฮ็ดเนาะ ปกติซื้อหมูแบบสำเร็จมาแล้วก็มาทอดหั้นนะ ก็มาเบิ่งมาลุ้นกันนะคะ ว่ามื้อนี้สาวญ้อสิได้กินหมูกรอบอยู่บ่เนาะ <laughs> การทดลองครั้งนี้บ่เฮ็ดหมดนะคะ เฮ็ดแค่ครึ่งเดียวพอเนาะ เพื่อมันบ่เป็นผลหั้นนะ เดี๋ยวมันสิบ่ได้เสียถิ่มเนาะ ตอนยังบ่สุกนี่หนังเพิ่นหยาบๆ เนาะ ตัดก็ยาก ล้างสามชั้นเสร็จแล้วก็สิเอามาต้มแบบนี้นะคะ ให้เพิ่นสุกประมาณ 80% เนาะ พอต้มเสร็จแล้วสาวญ้อก็จะเอาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาอันกระดาษซับให้เพิ่นแห้งจักหน่อยเนาะ แล้วก็สิเอาส้อมสักๆ จิ้มๆ ลงไปแบบนี้เนาะจ้ะ เพื่อเวลาตอนเอาไปทอดเนาะ หนังมันก็สิได้พองขึ้นมาแบบหลายๆ เลย และสาวญ้อก็จะเอามาบั้งแบบนี้นะคะ มักน้อยมักใหญ่ก็แล้วแต่เฮาเนาะ สาวญ้อบั้งแค่สามเนาะ จากนั้นเฮาก็จะเอาน้ำส้มสายชูมานะคะ เพื่อแช่หมูส่วนหนังของเราเนาะ เพิ่มประสิทธิภาพการทอดเองนะคะ เวลาทอดหนังจะได้แบบพองเยอะๆ เนาะค่ะ ประมาณ 15 นาทีเนาะ เสร็จแล้วก็จะเอาออกมาหมักด้วยเกลือนะคะ ใส่แค่เกลือเนาะ เห็นเพิ่นบอกนะคะ ความรู้รอบตัวในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยเนาะค่ะเนาะ ไผที่เฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งอินเทอร์เน็ตเอาเนาะ สาวญ้อก็เบิ่งในนั้นล่ะค่ะ หมักแบบนี้เสร็จก็จะเอาไปอบลมร้อนไว้นะคะ ประมาณ 25 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ในอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ได้ออกมาก็ประมาณนี้เลยค่ะ มาทอดกันบัดนี้ สาวญ้อก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็สิเอามาราดหนังแบบนี้นะคะ เอาน้ำมันร้อนๆ ค่ะเนาะ แต่เผอิญว่าอันหม้อมันน้อยนะคะ ก็เลยได้อันใส่ซ้อนอันราดทีละนิดทีละนิดเอาเนาะ ถ้าใส่ซ้อนอันใหญ่มาราดคือสิแบบพองเยอะกว่านี้อีกเนาะค่ะเนาะ แต่สาวญ้อเฮ็ดครั้งแรกนี่ก็ถือว่าภูมิใจอยู่นะคะ เพราะว่าหนังเพิ่นก็พองให้อยู่นะ แต่หลังจากนี้คุณผู้ชมเอ้ย บ่อยากสิพากย์เลยค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ ว่ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นเนาะ มันเร็วมากเลย ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เสียงสัญญาณเตือนมันดังขึ้นนะคะ สาวญ้อก็เลยถิ่มหมูกรอบแล้วก็ไปอันปิดเสียงสัญญาณเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แถมย้านเพื่อนบ้านตกใจเนาะค่ะ ก็เลยฟ้าวเลยนะคะ เป็นไดเกือบไหม้เลย สิกินแต่หมูกรอบกะกะไรอยู่นะคะ ก็เลยสิมาตำหมากแตงน้อย เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินข้าวแซ่บเนาะ สาวญ้อก็จะเอาพริกลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ผงวิเศษ แล้วก็ตำๆ เนาะ มักละเอียดหรือมักหยาบๆ ก็แล้วแต่เฮาเลยเด้อ และสาวญ้อก็จะสับๆ หมากแตงน้อยลงไปแบบนี้เลยนะ เว้าพื้นหมากแตงน้อยอันนี้เอามาตำผัดแซ่บๆ ละเบ้อทุกคน แต่มันหักแพงๆ กว่าหมากแตงหน่วยใหญ่ได๋ ที่ได้ซื้อมากินก็เพราะมันลดราคาหั้นดอกหวา <laughs> แล้วเฮาก็จะบีบมะนาวลงไปนะ แค่เปียงเดียวนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกที่เฮาต้มไว้เนาะ แล้วก็ใส่ปลาร้าสองสหายนะ แล้วก็น้ำปลา จากนั้นก็โคเลโคเลคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดี เฮาก็จะซิมแล้วเนาะ นี่แซ่บเลย ยกให้สองโป้ไปเลยจ้า กรอบมาก เดี๋ยวเราจะมาชิมกับน้ำตำแตงนะคะ ไม่มีตำถั่วเราก็กินตำแตงเอาเนาะ แซ่บมาก ฝรั่ง <laughs> ติดใจตำแตงนะคะ อันนี้ก็คืออาหารที่มันเหลือเนาะ ที่เราขายไม่หมดนะคะ อ้ายก็กินเนาะจ้ะ แต่อ้ายอยากได้แบบซอสแบบอีสานนะคะ
Erst mal probieren.
ข้างนอกมีแดดนะคะ วันนี้แต่หนาวเนาะ อันนี้ก็เป็นหมูกรอบของสาวญ้อนะคะ อ้ายบ่าวเพิ่นบ่กินหลายเนาะ เพิ่นกินชิมหนึ่งชิ้นนะคะ แต่เพิ่นกินได้ไม่เยอะเนาะ เพิ่นไม่ค่อยกินหมู
Jetzt ist es sehr.
<laughs> แซ่บบ่ นี่ค่ะ วันนี้สาวญ้อกินตำแตงค่ะ บ่กินอาหารอีสานมันบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มากินอันผัดเปรี้ยวหวานกับอ้ายบ่าวเด้อจ้าเด้อ
Sehr lecker.
<laughs> Mit Isaan Soße เหรอ
Das passt gut.
<laughs> น้ำตำแตงเข้ากันแล้ววะ
Ist gut, die Isaan-Soße.
Ja.
Schön scharf.
<laughs>
Aber lecker.
เผ็ดและอร่อย
Sehr เผ็ด เผ็ดอร่อยครับ
<laughs> บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ